Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ Charlie one five two we fly fly to ศาลากลางน้ำ Number one thousand five hundred feet squawk four one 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 request taxi
Taxi line up runway one six clear Bravo
Line up runway one six via Bravo Bluebird zero one โอเคเท้าเราแค่แตะเฉย เห็นไหมรู้สึกพี่ถีบไหม
ค่ะ
ไม่ต้องซีเรียสอะไร Flight control check โอเค มันก็เหมือนรถอะถ้าถ้าเครื่องมันติดแล้วมันคือติดเลย ต่อให้แบตคุณหมด เครื่องมันก็ติด
แล้วหนูต้องจับอันนี้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวให้จับ
อ๋อ
เวลาเวลาจับ
จับก็ได้นะ
เราจับ เราจับแน่น แต่เรานุ่มนวลโอเค เดี๋ยวขอ magneto check อีกรอบหนึ่ง Best Ocean Ground Bluebird zero one ครับ ready for departure
One six clear for take off ครับ
Clear for take off Bluebird zero one อ่ะจับได้ นุ่มนวลเครื่องวัดไม่ต้องไปสนใจดูหัวเครื่องกับท้ายรันเวย์ไว้พอ มองไกลท้ายทางวิ่ง โอเค speed อะไร
อ่าฮะ
fifty fifty-five sixty rotate เห็นเราเห็นหัวเครื่องขอบขาวๆป่ะ
อ่าฮะค่ะ
อ่า แล้วเห็นขอบฟ้าป่ะ
อ่าฮะ
พยายามเลี้ยงให้มันอยู่ตรงนั้นอะตรงขอบฟ้า
ตรงตรงไว้อะ
ไม่เป็นไร เอาให้เอาพอเล็กน้อยค่อยๆนุ่มนวลพอพอมันได้มุมที่เราต้องการปั๊บเราหยุดมือเอสามร้อยฟุต
อ๋อ
landing light off flap up ปึ๊บอ่าค่อยๆค่อยๆช้าๆนุ่มนวลเหมือนเล่นกับแมว
ค่อยๆเล่นกับแมว
เหมือนเล่นกับหมาที่ไม่รู้จัก เห็นไหมเอาหัวเครื่องกับขอบฟ้าก่อน อาจจะมองไม่เห็นขอบฟ้าไม่เป็นไร เครื่องวัดไม่ต้องไปสนใจนะ
ไม่ได้มอง
ทำไมนะลูก
ไม่ได้แบบอย่างที่ก็นุ่มเหมือนกัน
มันไม่เหมือนที่คิดใช่ไหมมันคิดว่ายังไงอะ
มันคิดไว้เยอะกว่านี้
บ้า นี่ตัวเองบินขึ้นตั้งแต่นั่นเลยเนี่ย
ไม่เอา
ก็เนี่ยปล่อยมือตลอดเลยเนี่ย
อย่างนี้คือตรงวะคะ
โอเคดีดีคือตอนนี้มนุษย์เนี่ยมันจะสนใจแค่ข้างหน้า
ตรงอยู่
แต่เราใช้หางตาซ้ายขวาดูลองดูว่าเอ๊ะมันเท่ากันไหมโดยที่สายตาเราอยู่ข้างหน้า เราอาจจะเลี้ยงปุ๊บนิดหน่อยนิดหน่อยค่อยๆเห็นไหมนิ่งจะตาย อ่ะลองปล่อยมือดิ ปล่อยมือเลย ทำไมมี autopilot เหรอ เครื่องมันยังบินได้เลยเนี่ย อ่ะจับไว้
มันมันเยอะ
อืมฝุ่นควันเยอะ อ่าใช้ความสูงพันหนึ่งก็ได้แล้วกัน เครื่องบินไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หรือบางคนคิดมากกว่านั้นก็ไม่รู้
เป็นไปได้ค่ะ
เห็นศาลากลางน้ำตรงข้างหน้าไหม
อ่าฮะ
อ่าบินไปเอาให้เราในสายตาเราเห็นนะหัวเครื่องไม่ตรงไม่เป็นไร
คือหนูต้องเลี้ยวให้มันแบบอยู่ตรง กลางหนูปะ
เอาให้วัดอยู่ด้านข้างเราอะ
โอเค
อ่ามองได้มองที่อื่นได้แค่มือเรามือเราก็นิ่งๆ ถามว่าอ่าเราเราบิน ไหนวัดอยู่ไหนวัด
นี่นี่
อ๋อโอเค พามาไหว้พระก่อน
ต้องยกมือว่าอะไร
แต่แล้วแต่
ไปดีกว่า
ก็พี่จับอยู่ บอกเยอะ
อะไรนะคะ
บอกเยอะ
มาก
เนี่ยเรือนี่เขาจะมาจากร้านตรงนี้หลังคาแดงๆตรงด้านฝั่งนี้เลย
อ่าฮะ
อ่าชื่อร้านเจ๋งซีฟู้ด อาหารเขาก็อร่อยดี เขาก็จะมีเรือมาให้ ไหว้พระ
อ๋อ
อยากทำอะไรบ้าง
อยากให้พี่ขับมากกว่า
ว่า เสียตังค์แล้วบินเยอะๆ
ไม่ขับเหรอ
อยากให้พี่ขับต้องจ่ายตังค์เยอะกว่านี้
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวจะให้รู้สึกถึงแรงจีนิดหน่อย
โอ้
เป็นไง
ไม่ก่อนรถเด็ก
อ่าในพักกับสนามดิ
เฮ้ยเมื่อกี้เอาบนแบบ
<laughs>
ไปอยู่ข้างหลัง อันนี้ อ๋ออันนี้ เอ๊ะ ไม่เหรอ
ใช่เลี้ยวไป
ถ้าเลี้ยวต้องเหยียบเท้าปะ
อ่าสมมุติเราปล่อยเท้านะเราไม่ต้องเหยียบอ่าเราลองเลี้ยวนะ รู้สึกไงเหมือน
เออ
เหมือนเหมือนรถที่มันเข้าโค้งไม่ดีอ่ะอ่าลองเหยียบเท้าซ้ายเบาๆรู้สึก smooth ขึ้นไหม อ่า เขาเรียกว่ามันมันบินสามแกนไงเครื่องบิน ถามว่าอ่าโอเคมือตั้งตรงเลยนะ ปึ๊บอ่าลองเหยียบเท้าขวา เครื่องเลี้ยวได้ไหม ได้
ได้แต่เออ
แต่มันก็รู้สึกว่าแบบแปลกๆ
Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ
ถ้าหา รันเวย์ไม่เจอ
Zero one go ahead ครับ
Bluebird zero one ครับเอ่อ อาร์ ที บี ครับ Report again left downwind runway one six low pass one time
Bluebird zero one report left downwind runway one six ครับ
Report again left downwind runway one six Bluebird zero one Bluebird zero one ครับ all left downwind runway one six low pass
Bluebird zero one runway one six clear for low pass ครับ
Runway one six clear for low pass ครับ Bluebird zero one
เห็นไหมลมมันแรง คือถามว่าปล่อยมือบินได้ไหมได้แต่ลมมันแรงเราก็ต้องจับ อันนี้ถือว่า ทันทันควันนะ คือโยกกลับเลยนี่ถือว่าโอเค โอเคนั่งกอดอกไว้
ถ่ายวิดีโอได้ปะคะ
ได้ เอาสิ อ่าให้เตรียมตัวกล้องก่อน เป็นไง
แต่ว่าค่ะมาเล่นรถไฟเหาะเลยค่ะ
Bluebird zero one ครับ all left downwind runway one six full stop
Runway one six clear to land ครับ
one six clear to land.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้แท็กซี่เอง รู้สึกใช่ไหมว่าเท้าเหยียบอยู่ มองไกลท้ายทางวิ่ง อย่ามองหน้าเครื่องเด็ดขาดเล็งต้นสนไว้ต้นหนึ่ง ว่าเราอะไรมือปล่อยเลยใช้เท้า
อ๋อ ต้นสนคือต้นไหน
ต้นไหนก็ได้เลือกเอาเลยว่าเราอยากได้ต้นไหน ถ้าเวลาเหยียบ rudder เราเหยียบซ้ายปุ๊บเราอย่าปล่อยขวาเลย สมมุติเหยียบซ้ายสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเหยียบขวาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะลองเลี้ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเลี้ยวเข้าไป
ให้ให้เหลือใช่ไหม
ใช่ อ่ะลองเลี้ยวดู ปึ๊บ เห็นไหมเห็นเส้นเหลืองไหม อ่ะลองเลี้ยวไป ไป ทำไมอยาก drift เหรอ drift บนเครื่องบินก็ได้เลย เออ
มาเลย
อ่าวิธีดับเครื่อง บีบตรงนี้ค้างแล้วก็ดึงถอยหลังสุด
แล้วก็ดึงออก
ใช่